สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนครับ วันนี้ผม coach Dome เอาออเดอร์มานั่งคุยกับพวกเรานะวิเคราะห์ออเดอร์กันนะครับ สำหรับใครที่ เพิ่งมาดูคลิปนี้นะยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เราจะมีคลิปออเดอร์ ดีๆ ซึ่งจะมาวิเคราะห์แล้วทำให้พวกเราได้เห็นภาพนะเวลาเราตัดสินใจเข้าออเดอร์เราทำยังไงกันบ้าง รวมถึงมีเรื่องของ คลิปสอนทั้ง mindset แล้วก็ เทคนิคการเทรดอยู่ใน channel นี้นะครับ ตอนนี้กราฟของเรา โบรกจ่ายอยู่ที่ 78% นะครับ จริงๆ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการเทรดมากเลย นะตอนที่กราฟอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีแรงซื้อขึ้นมา ด้านซ้ายมือมันจะมี price action บอกความมีแรงซื้อที่แข็งแรงอยู่ นะแต่ว่าด้วยความที่ แรงขายสีแดงนะลงมาดุมากก็ทำให้เรายังไม่ค่อยมั่นใจในการเข้าออเดอร์นะครับ เทคนิคที่ผมใช้ในการเทรดก็จะเป็นเทคนิคที่ชื่อว่า Rejection นะเป็นเทคนิคการเทรดที่อ้างอิงการเคลื่อนที่ของราคาบนแนวรับแนวต้านเป็นสำคัญเลย นะครับใครที่สนใจอยาก ตีแนวเป็นเข้าใจเรื่องกราฟวิเคราะห์ออเดอร์เป็นนะครับก็ เทคนิค Rejection จะเป็นเทคนิคที่ ตอนนี้ผม เจอจุดเข้าออเดอร์แล้วนะครับ นี่กราฟมันขึ้นไปมันได้ราคาไม่ดี ตอนนี้มันย่อลงมาแล้วนะครับ ก็โอเค นะ พอมันย่อลงมาเราก็จริงๆคือราคาที่แนวเป็นราคาที่เราต้องการจะกดใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่พวกเราเห็นก็คือแนวสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าจริงๆมันมีแนวอยู่ตรงเส้นประ นะตรงเส้นประเนี่ยจะเป็นแนวที่เรียกว่าแนว calibrate นะครับ ก็เป็นแนวที่ แข็งแรงด้วย เราสามารถใช้อ้างอิงในการเข้าออเดอร์ได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเรากดขึ้นที่ตรงนี้แล้วก็ กราฟเคลื่อนที่ขึ้นจริงอย่างที่เราคาดการไว้ก็ เราก็จะได้กำไร อย่างตอนนี้โบรกการันตีเราอยู่ที่ 78% นะครับ โดยที่ ผมลงออเดอร์ไว้ที่ 50 เหรียญ ถ้าเราชนะเราก็จะได้กำไรอยู่ที่ 39 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ อีก 2 วินะครับ โอเค นี่ก็คือออเดอร์ อันนี้เป็น Basic Rejection เลยนะครับ Basic Rejection เลยแม้ว่า ถ้านักเรียนผมที่นั่งดูการเทรดอยู่อาจจะเห็นว่าตัวแท่งก่อนเทรดเนี่ยมันทับแนวไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า แท่งที่เป็นแท่งออเดอร์ของเราเนี่ยอยู่บนแนว แล้วก็ลงมา reject จากแนวขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาในการเข้าออเดอร์นะครับ สามารถเข้าออเดอร์ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูกราฟกันต่อเมื่อกี้พูดค้างไว้ คือถ้าใครที่สนใจเรื่องการเทรดนะครับ ผมว่าการเริ่มต้นเรียนรู้เรื่อง แนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญแหละ ในการที่เราจะ มา ทำความเข้าใจเรื่องของตลาด เพราะว่าตลาดเนี่ยเคลื่อนที่อยู่บนพื้นฐานของ ความเชื่อในราคาใช่ไหมแนวรับแนวต้านเป็นจุดที่ รวมความเชื่อไว้ แนวรับก็รวมความเชื่อฝั่งแรงซื้อไว้ แนวต้านก็รวมความเชื่อฝั่งแรงขายไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นศึกษาเรื่องแนวรับแนวต้านก็จะทำให้เราเข้าใจการเคลื่อนที่ของราคา แล้วก็สามารถหาจุดเข้าออเดอร์ได้ง่ายขึ้น อย่างที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือการตีแนวนะครับ ตีแนว แนวนี้รกมากนะครับ เราถ้าจะตีแนวเนี่ย ถ้าจะเทรดเนี่ยต้องตีแนวให้ พิถีพิถันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ออเดอร์ของเราเสี่ยงเกินไป อย่างตอนนี้เราจะเห็นว่าแท่งเขียวเนี่ย เข้าไปในแนวแล้วนะครับ ผมไม่ได้เทรดนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีแรงขายที่แข็งแรงอยู่ ตอนนี้ ผมไม่เล่นข้างล่างละ ผมรอถ้ากราฟขึ้นไปข้างบนเราจะไปเทรดข้างบนกันนะครับ ผมอาจจะขยับกราฟเร็วไปสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่เทรดไว เทรดไวก็คือถ้าเราเห็นจังหวะเห็น เขาเรียกอะไร เห็นแนว เห็นการเคลื่อนที่ของราคาก็ขยับ โฟกัสเพื่อไป ดูแนวหรือราคาล่าสุดที่เขากำลังบอกเรื่องราวกับเรานะครับ โอเคตอนนี้กราฟเซตที่แนวนะครับ ผมรอให้กราฟลงมา reject ใกล้ๆไส้นิดหนึ่ง มี rejection เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าออเดอร์ไปที่ 50 เหรียญเหมือนกันแหมโบรกจ่ายน้อยมาก 78% นะครับ จริงๆ 75% เนี่ยเป็น ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับ แต่ก็เทรดได้แหละ เพราะว่าเราพอที่จะมีพื้นฐานความเข้าใจเรื่องกราฟอยู่ แต่ถ้าสำหรับใครที่ ยังไม่ได้เก่งมากนะครับ ผมว่ารอโบรกจ่ายสัก 80-85% น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ พอไหวหน่อย โอเค ออเดอร์นี้ซื้อขึ้นนะครับ จากแนวรับ โดยที่ แท่งก่อนออเดอร์นะ แท่ง ที่ทิ้งไส้ล่างยาวๆนี่จะเป็นแท่งที่ บอกการมีอยู่ของแรงซื้อแหละ เราก็เข้าออเดอร์ฝั่งแรงซื้อนะครับ ซื้อขึ้น เวลามีแรงซื้อกราฟมันจะวิ่งขึ้น เนี่ยเราก็เข้าออเดอร์ฝั่งนั้นไป กราฟก็วิ่งขึ้นจบสวยนะครับ ได้ 39 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ สำหรับใครที่ อยากฝึกนะ ใต้คลิปวิดีโอนี้ผมมีลิงก์เปิดบัญชีทดลองไว้ พวกเราสามารถเปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ไปฝึกเทรดก่อนได้ นะตัวการฝึกเนี่ยมันจะเป็นบัญชีทดลองนะ เป็นบัญชีเงินปลอมแหละง่ายๆ เราสามารถใช้เทรดได้โดยที่ไม่ได้เสียเงินจริงๆนะครับ ใครสนใจก็กดลิงก์ข้างล่างนี้แล้วก็ไปฝึกเทรดกันนะครับ ตอนนี้ผมตีแนวนะครับ กราฟวิ่งขึ้นเราก็ไปตีแนวต้านด้านบนนะครับ ตรงนี้มันมีแนวซ้อนอีกแนวหนึ่งนะครับ <coughs> <laughs> เก็บแนวแล้วผมไม่ได้เล่นตรงนี้แล้วไปเก็บแนวข้างบน การเทรด binary option นี้จะไม่ใช่การเทรดหุ้นนะผมเห็นหลายคนชอบแบบโหยมันเล่นหุ้นใน iq option อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้เล่นหุ้นนะครับแล้วเราก็ไม่ได้เล่นค่าเงินด้วยนะแม้ว่าเราจะเทรดค่าเงินก็ตามนะครับ binary option จะเป็นการเทรดที่เรา คาดการณ์ทิศทางของราคา การเคลื่อนไหวของราคาของสินทรัพย์ที่เราดูอยู่นะครับถ้ามัน เคลื่อนที่เรามองว่าเขาจะเคลื่อนที่ไปทางไหนจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง แล้วเราก็ตัดสินใจเข้าออเดอร์ตามนั้นนะถ้ามันถูกต้องเราก็จะได้เงิน ตามที่โบรก การันตีกับเราไว้อย่างในกรณีนี้อย่างตอนนี้นะผมได้ 78% นะครับคือถ้าผมลงไป100เหรียญก็ได้78เหรียญถ้าลง50เหรียญก็ได้39เหรียญนะครับ เส้นสีขาวนี้คือเส้นที่ส่งกราฟลง นะส่งกราฟลงมานะครับ ก็ เป็นแนวรับเก่าด้วยก็เสี่ยงนิดนึงนะตัวนี้ไม่เทรดดีกว่านะครับอยู่กลางแม่น้ำ โหตอนนี้เราก็นั่งกันมาหลายนาทีแล้วนะเนี่ย 7-8 นาทีแล้วนะครับได้ไป2ออเดอร์นะครับคือการเทรด ไม่ต้องใจร้อนนะจริงๆบางทีเรานั่งแบบโอ้โห นั่งทั้งสัก20นาทีอาจจะไม่ได้ออเดอร์เลยก็ไม่เป็นไรก็ ดีกว่าเทรดเสี่ยงๆนะเลือกออเดอร์ที่เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็ เขาเรียกอะไรชอบนะชอบที่จะเทรด รู้สึกมั่นใจในออเดอร์นั้นมีความรู้เงี้ยเราก็กดถ้าไม่มีก็ไม่ต้องรีบนะครับก็ค่อยๆเลือกค่อยๆดูคัดแนวไป นะตอนนี้ผมเทรดด้วยแท่ง1นาทีนะครับ rejection นี่เราจะเทรด1นาที นะ ซึ่งถ้าใครอยากเรียน rejection จริงเรามีคอร์สเรียนด้วยนะครับสามารถคลิก แอดไลน์ไป Line ID @coach dome นะครับเพื่อที่จะ มาเรียนเทรด rejection โดยเฉพาะเลยเนี่ยเป็นเทคนิคที่ผม คิดค้นขึ้นแล้วก็ ใช้เทรดมา เกือบ10ปีแล้วนะครับ ผมเทรดมาเกือบ10ปีนะ rejection นี่ก็อายุก็ประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับโดยที่ก็เป็น มีคอร์สสอนมานานแล้วนะครับใครสนใจก็มาเรียนกัน คือต้องบอกว่า บางทีออเดอร์ก็มารัวๆนะบางทีออเดอร์ก็ต้องรอนะครับ ต้องใจเย็นจริงถ้าคิดจะเป็นเทรดเดอร์นะต้องใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน ถ้าไม่ได้ก็ไม่กดแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเรารู้สึกชอบแล้วค่อยกด คือตอนนี้จริงๆข้างบนมันมีแนวเส้นสีน้ำเงินด้านบนนะเป็นแนวที่ราคามันทะลุลงมาแล้วแต่ข้างล่างก็มีแนวรับ ดูเสี่ยงๆนะครับหาคู่อื่นดีไหม คือถ้าแท่งนี้จบเล็กๆน่าสนใจแต่มันจบใหญ่ไม่ค่อยน่าสน โอ้โหตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับโอเคกดได้มี reject แล้วก็กด นะครับมี reject แล้วก็กด ตรงนี้ ที่น่าสนใจก็เพราะว่าแท่งก่อนเทรดแท่งสีแดง นะครับเขาลงมาเสมอแนวไส้นะครับซึ่งไส้นี่เป็นไส้ที่แข็งแรงส่งเขียวขึ้นไปจบเบิ่มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าตรงนี้มีแรงซื้อก็คาดว่าน่าจะยังพอมีแรงซื้อเหลืออยู่ เนี่ยก็เป็นกรอบไซด์เวย์นะครับก็เลยซื้อขึ้นที่ตรงนี้ นี่เรียกว่า มีทั้งไส้มีทั้งโดจินำทางเลยขึ้นแข็งแรงนะครับตรงนี้แรงซื้อเยอะเลย ซึ่งตรงนี้ถ้าเราชนะก็เท่าไหร่ 39.5 เหรียญนะครับ 79% คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว 75 เดี๋ยว 78 เดี๋ยว 79 นะครับแต่ปกติเราก็จะได้กันอยู่ประมาณ 80 กว่า บางทีโบกใจปั้มเข้าไป 90 91 เหมือนกันนะครับแต่มาตรฐานก็อยู่ประมาณ 80 85 นี่แหละ นะครับ จบไป 3 ออเดอร์แล้วนะครับตอนนี้เราวิ่งมาทั้งหมด 10 นาทีได้โดยประมาณนะประมาณ 10 นาที ตรงนี้แนวสวย เดี๋ยวตีแนวก่อนตีแนวก่อน เห็นตีโดจินำทางขึ้นนะครับมีความซับซ้อนทับซ้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคเล่นได้ มีลักษณะเป็นแท่งเรียกว่าแท่งเบรกด้วยนะครับอยู่ที่แนวนะครับก็ตัดสินใจกดออเดอร์ไป เห็นไหมเมื่อกี้เรานั่งรอนานมากเลยกว่าจะได้ออเดอร์หนึ่งตอนนี้แป๊บๆ2ออเดอร์แล้วเนี่ยเพิ่งจบออเดอร์เมื่อครู่ไปแป๊บเดียวออเดอร์ที่2ก็มาแล้ว นะครับ เหมือนจะสวยเหมือนจะชนะถ้าชนะก็เราจะชนะ4ออเดอร์รวดเลยนะครับก็จะได้เงินไปประมาณ100กว่าดอลลาร์นะครับ 3-4 พันบาทซึ่งถ้าใครสนใจก็ ไปฝึกเทรดกันนะครับกดลิงก์เปิดบัญชีใต้คลิปนี้แล้วก็ไปฝึกเทรดกัน นะครับฝึกให้ชำนาญก่อนนะครับแล้วค่อยเทรดนะครับโอเค วันนี้ก็แค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ